อย่าควักอย่าควัก
ตัด
เอ้ย
ตัด ตัดโอ้ย ล่วงหนึ่ง โอ้ย โอ้ย นี่ไงนี่โอ้ย โอ้ยเหี้ยหมัดสุดท้ายหมัดสุดท้ายหมัดสุดท้ายหมัด
หมัดเปล่าก็ได้หมัดเปล่า
เขาจะไม่มีใครมาจริงๆเราไปเต้นวอร์โซนไหมล่ะ
อยากไปตีคนวอโซนอยากไปวอเนี่ย
มาเล่น story นั้นไม่ได้ นอกจากเราจะตีกันมาเราจะตีกันเอง
ไม่เล่น story ไงเราก็ไปตีกันไงเออนั่นแหละไปตีกัน
มาดิมาปามาปาปา
ไปไปนี่เนี่ยขโมยรถคันนี้ไปเนี่ย ไปไปไปขับขับ กินข้าวกินน้ำไม่เสร็จก่อนนึง
ยังไม่มีเลยเนี่ย
กินน้ำแป๊บกินน้ำแป๊บ
เปิดเพลงจี่หอยต่อยกันนะพี่ม่วง
เดี๋ยวเบิกเงินก่อน
ได้ได้ได้
ขับไหน
ไอ้เหี้ยพี่หยิกได้ที่หนึ่งว่ะ
เย็ดเค
รู้จักกันนะเปล่า
แล้วอย่างไกล
หยิกหำย้อยอ่ะ วัดซิตี้เขาแข่งร้องเพลงกัน The Masked Singer เลยอ่ะ
รถใครอะ
ไปเปิดดูดิ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่เลย
ไปเถอะรีบไปเถอะมันจะไม่ถึง เราจะไปสาววังโพนั้นก็จริงๆ
มันตีได้แต่พวกตัวเองเหรอหรือยังไง
มันก็ตีคนอื่นได้อะถ้าเจรจากับเขาก่อนอะไม่ใช่แบบอยู่ดีๆเข้าไปตีเขาเลย เฮ้ยเอาอะ ดังไปดังไปดังไป
ไม่ดังอยู่เนี่ย
อยากได้แลมโบเว้ย คันนี้มันช้าเกิน
โย
ดังไว้ปะ
โย ลงอีกนิดนึง สวย
ไปแก้ก่อน
เพลงบ้านเกิดผมนี่หว่าเพลงเนี้ย แต่อย่าขับรถเข้าวงแดงนะเดี๋ยวซวย ล็อกรถไว้ด้วยเดี๋ยวเขามาขับรถเราเข้า ผิดทางนะเป้า ไม่อยากจะเห็นใครเป็นเนว่าเฟซไปเขาเห็นกูเก่งวิชไง ตามชีตไงเดินสาวๆไปชิ้นนายคนจริงไม่พูดมากก็ปล่อยให้มึงนั้นเคสไป
ตีกันเองนะอย่าไปยุ่งกับเขาถ้าเขาไม่ยุ่งกับเรา
ได้ อย่าจอดใกล้วงดิ
เออเล่นมีดแล้วดีว่ะเออเล่นมีดดีว่ะ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยพี่เราสนับทีมเดียวกันโอ้ย สนับทีมเดียวกัน
ไม่เอามีดไปทีมนู้นคนหนึ่งแล้วก็เอามีดมาทางนี้คน เอาว่า
พี่ไอสื่อพี่ไอสื่อ
กูจะแตกแล้วไอ้เหี้ย
น้องอยู่กับพี่พี่ไอสื่อ พี่ เฮ้ยใครโอ้ยพี่ไอสื่อเป็นไรตาย
โอ้ย
เอ้ยอย่าแทงกันเอง
อ้าวเหรอนึกว่า ไอ้ไม่ได้แบ่งทีม
ก็อยู่สองคนไง
อุ้ย แทงทำไมอุ้ยอย่าแทงน้อง หลังนี่นี่
ตัดอีก อย่าควักอย่าควัก
ตัด
เอ้ย
ตัด ตัดโอ้ย ล่วงหนึ่ง โอ้ย โอ้ย นี่ไงนี่โอ้ย โอ้ยเหี้ยหมัดสุดท้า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 ย
หมัดเปล่าก็ได้หมัดเปล่าก็ได้
โอ้ยนี่นี่
โอ้ยแหลกไอ้เหี้ยเอ้ย
วิทย์เล่นมา เอาละ
นี่ นี่ นี่โอ้ยโอ้ย โอ้ยผิดตัวโอ้ย
โอ้ยต่อยกุยอะ
นี่ นี่ พี่ไอสื่อพี่ไอสื่อ
หมัดเปล่าหมัดเปล่าหมัดเปล่า
พี่ไอสื่อเขา ได้เหรอ
ปล่อยไปไม่เป็นไรปล่อยไปอาจจะพลาดก็ได้
เราไปเล่นด้านในปะ
พลาดตรงไหนวะน่ะ
ยังอะ เอ้ยไอ้เหี้ยจีหอยพลังจีหอยเอ้ยอย่าต่อยน้องดิ
หมัด หมัดเปล่าก็เอาเด
อุ้ย
เอ้ยทำไมกูจะแตกเร็วจังวะ
อุ้ย พลังจีหอย อุ้ยอุ้ยโดนลุม นี่สอกกลับ
เหรอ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 
ฮะฮะฮะ
ฮะฮะ
มีอาหารกันไหมอ่ะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
สวย
กินมาแล้วครับ พลังจีหอยพลังจีหอย สวยสวยสวย
สวย
สวยสวยสวย เอ้ยอย่าตีน้องดิผลักให้แล้ว
เออ เอาไปเอาไปเอา
สวย สวยล่วง เอ้ยผิดตัวอุ้ย เอ้ยขาหักนี่ผลักอุ้ยอย่าต่อยน้อง นี่ นี่อุ้ยล่วง
ต่อยโดนโทษตัวเอง
ใส่กับตาจักหน่อย <laughs> หอย
มันยังไงมันยังไง เออ
<laughs>
นี่มีด
เฮ้ยขี้โกง
โอ้
เปิด
ขี้โกง
ย
ขี้โกง
มีคนโกงไหมมีคนโกง
อุ้ยมีคนโกง
มาดิ สลับเลยสลับแล้วไงอ่ะสลับแล้วไงสลับก็สวนดิสลับก็สวนดิสลับก็สวนดิ
นี่ไง สวนอุ้ยโดนแทง
อือ
แอกสวยถอยถอยถอยตั้งหลักตั้งหลัก พลังจี่หอยพลังจี่หอย อุ้ยไม่หลบอ่ะจี่หอยไง
หลบก็บ้าละ
จี่หอย จี่หอย
เอาพวกเดียวกัน
สวย อุ้ย
โดน
อุ้ยเขาแทงสองว่ะเขาแทงผิดคนนะ
โชว์
อะไรอะไร โอ้ย
เปิดตุตุรันเปิดตุตุรันเปิดตุตุรัน
เออ เออ
นี่ หมัดกระแทกหน้าหมัดกระแทกหน้า
โกงเล่นมีด อุ้ย อุ้ยนี่อุ้ยขอสวนขอเพียงได้จังหวะขอเพียง มามาดิ มาดิ
ได้จังหวะแล้วไง
อุ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยว้าว ขอเพียงได้จังหวะขอเพียงได้จังหวะขอเพียงได้จังหวะ
ได้จังหวะแล้วไง
อุ้ยไอ้เหี้ยมันแคนเซิล นี่ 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 นี่
ทำไมเราไม่จัดนี่วะทำไมเราไม่จัดแบบ
นี่
ทำไมเราไม่จัดใน
เป็นไง
ฟังฟังฟังทำไมเราไม่จัดวอในนี่วะเราก็ให้คนที่แบบวอเก่งอะ อยู่อันดับหนึ่งไป
เรามาจัดหัวกะทิของโรงเรียนดีกว่า
เป็น อันดับเป็นอันดับไปอะเอาปะ
ไม่ต้องหรอกช่างเขาเถอะเราเล่นงี้แหละ
ไม่พี่ว่ามันจะได้มีอะไรให้ทำมากกว่านี้ไง
เรา ไม่เราหาแค่อุ๊ยอ้าว
ไม่
โกง
อย่าเพิ่ง
คือถ้าใครต่อยเก่งเนี่ยก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแค่นั้นแหละแต่ไม่ได้เป็นหัวหน้าแก๊งนะก็คือเป็นแค่อันดับ
ได้
ว่าเออคนเนี้ยเลเวลไหนอยู่เลเวลไหนอะไรเงี้ย
ของโรงเรียนอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรานัดรวมทำไหม
เออ ต้องรอดูก่อนอะ
เองก็รีบจังเลย
อุ้ยโดนแทง อ้าวแทงว่าว อุ้ยเหี้ยยังฟันโดน
ได้ไหมฮะเล่นด้วยกันได้ไหมฮะ
แทงว่าวเหรอไม่ได้ครับแทงว่าวเหรอแทงว่าวเหรอแทงว่าวเหรอแทงว่าว
เฮ้ย
เล่นด้วยฮะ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 
เหรอ อุ้ยใจเย็นครับไม่ได้ครับ